สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ่มก็จะมาพูดต่อจากคลิปเดิมที่พี่เมย์เขาพูดไว้นะคะ ว่าสมาร์ทโฟนมือถือของ Samsung เนี่ยเราสามารถค้นหามือถือแบบ offline ได้แล้วนะคะ จะเป็นวิธีอะไรแล้วก็ใช้การค้นหาแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อุ่มก่อนนะคะ ถ้าเกิดกดแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องของเราก็ได้ทำข่าวเกี่ยวกับการค้นหามือถือระยะไกลแบบ offline ไว้แล้วนะคะ ว่าทาง Samsung เนี่ยเขาจะมีการปล่อยให้อัปเดตซอฟต์แวร์มาให้เพื่อที่เราจะสามารถใช้งานการค้นหามือถือแบบ offline ได้ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง Samsung เขาก็ได้ปล่อยซอฟต์แวร์ตัวนั้นออกมาให้เราได้ใช้งานกันแล้วนะคะ และในการค้นหามือถือระยะไกลแบบ offline แบบนี้นะคะ เขามีประโยชน์อะไรกับเรา อุ่มต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมือถือของ Samsung ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราทำเครื่องหาย แล้วเราต้องการจะค้นหาตำแหน่ง ถ้าเกิดเครื่องที่เราทำหายนะคะ ไม่ได้เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าตำแหน่ง จี พี เอส นะคะ เราก็จะไม่สามารถค้นหาตำแหน่งมือถือของเครื่องนั้นได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ไม่ต้องกังวลปัญหาพวกนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะไม่ว่าเราจะลืมเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่าลืมเปิดสัญญาณ จี พี เอส นะคะ เราก็สามารถค้นหาตำแหน่งมือถือที่เราทำหายได้ด้วย Samsung Account ผ่านแอป SmartThings นะคะ ก่อนที่เราจะค้นหาตำแหน่งของมือถือของเรานะคะ เราต้องจำ Samsung Account ของมือถือเครื่องที่เราทำหายให้ได้ก่อนนะคะว่าเราใช้เป็น Samsung Account อะไร หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ Samsung Account ตัวนั้นนะคะ มาลงในอุปกรณ์ใหม่ เพื่อที่จะค้นหาตำแหน่งของมือถือที่เราหายนะคะ พอลง Samsung Account เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แอป SmartThings ซึ่งแอป SmartThings นะคะ เราเข้าได้ สอง วิธี วิธีแรกนะคะก็คือเข้าไปที่หน้าแอปได้เลย วิธีที่สองนะคะก็คือเลื่อนแผน Multi Window ลงมานะคะ จากนั้นกดไปคำว่าอุปกรณ์ และกดไปที่สัญลักษณ์ของ SmartThings มันจะเป็นรูปคล้ายๆกับดอกไม้ เขาจะเด้งเข้ามาในที่หน้าแอปเลยนะคะ จากนั้นเราก็สังเกตเลยนะคะว่ามันจะโชว์คล้ายๆกับแผนที่ลงมา แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึง เขาจะโชว์อุปกรณ์ที่เราลงทะเบียนด้วย Samsung Account จากนั้นนะคะเราก็กดไปที่รูปที่เราต้องการค้นหาหรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการค้นหานะคะ แล้วเราและทีเนี้ยมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าแผนที่ จากนั้นให้เรากดคำว่าค้นหา เมื่อเขาค้นหาเสร็จนะคะ เขาจะให้เรากดส่งเสียงได้ ตัวส่งเสียงเขาจะไปส่งเสียงที่อุปกรณ์ที่เราทำหายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถค้นหาอุปกรณ์ขณะที่เราปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะคะ แต่อุปกรณ์ที่เราทำหายนะคะ ต้องเปิดการค้นหาแบบ offline ด้วยนะคะ ซึ่งการเปิดการค้นหาแบบ offline เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่ตัวชีวมาตราแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ เลือกเป็นค้นหาโทรศัพท์ส่วนตัวนะคะ จากนั้นมันจะขึ้นการค้นหา offline อยู่ข้างล่าง ให้เรากดเปิดนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถค้นหามือถือแบบ offline ได้แล้วนะคะ เป็นไงคะกับเทคนิคดีๆกับการค้นหามือถือหายของ Samsung หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้แล้วนะคะ อุ่มหวังว่าคงจะหมดกังวลเวลาที่โทรศัพท์มือถือหายกันแล้วใช่ไหมคะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ